สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องสู่คู่สู่คน มาพ้อกันคือเก่ายามมืดๆ ค่ำๆ บาดนี้พี่น้องเอ้ย โคมใส่หัวไผใส่หัวมัน ตอนนี้เฮากำลังเฮ็ดหยังน้องนิว
หาเยื่อง
หาเยื่องหยังบาดนี้ หาเยื่องแมงตะโอด หลังจากยามกลางเว็นเฮาหายิง กลางคืนหาเยื่อง โอ้ย หาเยื่องเห็ดปวกนำเด้
อ มันสิบ่คือกันตอนเว็นกับตอนกลางคืน
โอ้ ทางลงห้วยเป็นตาย่านแท้ หาเลาะเยื่อง กลางคืนมันสิเป็นโตอ่อนพี่น้องเอ้ย เห็นแล้วบอกเลยเด้อนิว เห็นแล้วบอกเลยเด้อ สิไปถ่าย ตอนนี้เฮากำลังหาอยู่พี่น้องเอ้ย มันสิเป็นโตดำๆ อยู่ตามเหง้าไม้ ทรงคืออยู่เด้เนาะ เจอแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ นี่เด้ นี่มันสิเป็นโตจังซี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่ สิตีงเงาะๆ แนวนี้แหละ สิเป็นลักษณะแบบนี้แหละ มันสิอยู่นำเหง้าไม้พี่น้องเอ้ย ยามกลางคืนมันสิขึ้นมาแบบว่า พ่นขึ้นมาแต่ดิน ขึ้นมาลอกคราบเป็นโตแก่ มากับน้องนิวสองคนมื้อนี้ มาหาเยื่องบ่อนแถวเฮายิงมื้อหว่างกลางเว็นนั่นแหละ แต่บ่ฮู้สิได้จักโตเนาะมื้อนี้ หายิงกลางเว็นได้เจ็ดโต กูนิวได้หก
มากลางคืนแล้วเฮาสิมาเห็นเขาตลอด
โตมันก็สิจับอยู่แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย
มีขี้ดิน
นี่ขี้ดินยังตีงง่อยๆ ง่อยๆ อยู่นี่ จัดไปน้องนิว เป็นโตของน้องนิวพี่น้องเอ้ย ส่วนหลายนะมันสิออกหลาย มันมื้อฝนตก มันสิออกหลายนะน้องนิว เพราะดินมันอ่อน เพราะมันขวัดดินขึ้นมาพี่น้องเอ้ย จ้างอันที่แต่ละคาบ มื้อฝนตก มันอยู่ในพื้นดิน มันอยู่ในฮู มันอยู่นำรู โอ้ย มีแต่ลอกคาบพี่น้องเอ้ย เฮาก็ได้พุ้นละสองโต ตายแล้ว โอ้ อันนี้ก็ลอกคาบ นี่ก็ลอกคาบ คนก็หลาย คนเขาเยื้องก่อนแน่แหละ มันก็เลยนั่น มันก็เลยบางแน่ คนเขาหาก่อน โอ้ ลอกคาบเพิ่น สามสี่โตเรียง
โอ้ย หลาย ขนาดน้ำเลย
ใส่น้ำนะ คนหลายขนาดพี่น้องเอ้ย ผู้แซงโคมแถวป่า คนหลายส่ำเอาบุญ ออกมาแล้วแต่ป่า ได้ผู้ละสองสามโต บาดสิไปหาเยื้องเลาะเมือแล้วก็สิไปหาเลาะเยื้องหมู่แมงจีนาย จะได้แมงจีนายหลายนะ ฝนบ่ตกมันก็บ่ออกหรอกว่า ถ้าได้มีมาเคาะนี่ อาสิบาดนี้ หาเยื้องจีนายบาดนี้ แน่ๆ เปลี่ยนจากเยื้องแมงตะโอดออกมาเยื้องจีนายอยู่ทุ่งนาบาดนี้พี่น้องเอ้ย น้องนิว เอาทุกอย่างที่ขวางหน้า คันแนวกิน จะไปทางใดซะ แถวนี้บ่มันหลายบ่ ฝนตกพู้นมันจึงหลายนะ นี่ จีนายจีหลีด
อ๋อ เป็นสมอเห็ดเด้
เอาเลย อิหยังเลย
งูสิง
แม่นใช่บ่ เออ งูสิง
เว้น
ออกมาไหม ออกมาไหม เจอพี่น้องเอ้ย จักมันเป็นหยังตาย ไม่รู้เป็นไรตายนะฮะ
เป็นสีมือของพวกกันแล้วนะครับ
บอกแม่นมา เขาเห็นเขาก็เอา
เอาแหละหมักซะ โอ้
ใช่เลย
ดีให้แม่หัว
โธ่ อยู่กันไหนโห เอามือจีกินไว้ ตีบ่ คนทางนั้นตีบ่ <laughs> ตีบ่ ตีบ่ โอ้ โอ้ ทั้งหาบ่ย่าน บ่ย่านหมอนะวะ ได้อยู่สุหาเยืองนะ บ่แม็ก ลูกหานี่ ได้หลายอยู่
ปวดนิ้ว
นิ้ว
จริง
เล่นขี้ให้เบิ่งดู <laughs> โอ้ย
กูละสองตัว
คนเป็นสาวสำเอาบุญ
เดี๋ยวโตสำแหละ สำแหละ
ไผสะเงียงแถววังทะเลาะวังกูกูขึ้นมา แล้วคนหลายกะเดาะ ฮะ
บางคนก็ต้นที่ตามมันต้นไม้
โอ้ มาเหยียบ
มาติดๆก้นแล้ว มันมาติดๆก้นแล้วตายแล้วเจ้า ทำแหล่ก็เล่นก้นหมู่อีก
ใช่ กูละบ่เห็นหอจีนาย
สมพ่อน้อยแม่นเนาะ คือจะมาอยู่ว่างทะเลาะกับชาติปีดเพาะสิเลย
อีบ้า กูลงครัวผู้
ลงครัวบ่ได้ ลงครัวพ้อคนอีกหมู่หนึ่ง
มาพี่ ทะเลาะพ้อคนอีกหมู่หนึ่ง
หลาย
ก็มื้อนี้โคตรหลายคนนะ
โอ้ย ก็ย้อนกูมาแล้วคนจังหลาย ให้ใช้แม่งจะหลายมึงนะ ให้กูเบิ่งดู
มันมีเป็น
แล้วส่วนจะขวมาเลยดอนนั่นแหละ
ดอนใด
บ่มีได้ขวมไป ขวมไป
บ่ทำแหละ
ดอนไทย
ดอนใดเลย
ดอนหน้าเพิ่นผิดเด้
อันนี้นี่ฮะ
ในหันน่ะมันบ่มีบ่อนข้าม เขาบ่คืนมาข้าม
โอ้โห ตะคนพี่น้อง โคตรหลาย
เป็นสาวคนนะ
เป็นสาวบ่ทำแหละ
แล่นตัดหน้าตัดหลัง
พูน
มานำก้นแล้ว มานำก้นแล้ว ใส่คือจะลุก
เอาบุญบั้งไฟน้อยแม่น
ลงครัวฮอดครัวเลย
ลงครัวเลย
ตีครับอีก
หมู่หนึ่ง
เห็นคนอีกได้บ้างทะเลาะ
ทะเลาะก็เห็น แต่ก็ให้ก็เห็น
แล้วกูคันเขานะ ไปถาแต่ 6 โมง
โอ้ย แต่มึงว่ากูแล่นอะไรมืดตุ่มละเอานี่
พูน
มึงบ่ได้ไปตอน 6 โมงนะ มันต้องมันแดด แดดต้องมีนะ 6 โมง 4 นาที
จีนายก็มีแต่จีนายไข่พี่น้อง นี่ ป๊าดโธ่ ไข่เต็มท้อง โอ้ แต่ลูกม่อนบ่ได้นี่เนาะ นี่ มึงหักขาดีดอยู่นี่หู หักหยัดกับของหยัดกับของแล้วบ่ งามแถวเดินนี่ แถวมันห้องจิจิ เดี๋ยวเบิ่งดู ตัวใดมันห้อง ห้องป่าคู่บ่ มันเป็นจีนายผู้ มันฮ้องหาโตแม่เด้ ที่มันฮ้องนำป่าคูนะ เบิ่ง สิเห็นเบิ่งมันอยู่ไสดีนี่ แน่ ดับเซาฮ้องจ้ะ นี่ มีสองโต โอ้
อย่าเสียงดังก็บ่ได้นะ
เออ หมอได้เรียบร้อย
เดี๋ยวคือแตกดังเลย
แต่เยี่ยงไกลๆ กันนี่ติหมอนี่ ย้านผีบ่ โอ้ย ไผสิมาเฮ็ดสงครามแถวนี้ หมาตัวนี้เลย เจออีกแล้วพี่น้องเอ้ย หลังจากเฮาเยี่ยงมาจีนายมาก็เจออีกแล้วนี่ นี่แหละ แมงตะโอด หรือว่าจักจั่นใหญ่นั่นเอง เจออีกแล้วพี่น้อง กำลังลอกคราบนี่ สิพามาเบิ่งตอนมันลอกคราบ นี่ เป็นลักษณะนั่นนี่ นี่ อันนั้นก็จะกลายเป็นตัวแก่สีดำ หากันต่อกับน้องนิว เสร็จลงท้อง เออ นี่ก็กำลังพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ย ลอกซอยซะ นี่ สุดยอด สวยงามมาก อื้อหือ โอ้ ของแซ่บพี่น้องเอ้ยนี่นะ ของแซ่บ เบิดแล้วบ่ ได้อีกโตนิว ได้ห้าโต สรุปผลงานทางมื้อนี้น้องนิวได้ห้า ส่วนบ่าวแมนได้สี่โตพี่น้อง โอ้ย มาฮอดนี้ก็ขอจบคลิปเท่านี้แหละพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า ขอกล่าวคำว่าสบายดี